สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอัปเดต patch นะ ในครั้งนี้เป็นการอัปเดต patch 1.1 ดาราใหม่ฉายแสงนะครับ โดยที่ผมก็จะเน้นที่จุดสำคัญสำคัญนะ อะไรที่ไม่ค่อยสำคัญเนี่ยผมก็จะบอกแค่คร่าวๆก็พอนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากนะเอาล่ะ อย่างแรกก็แน่นอนนะครับว่ามีตัวละครใหม่เข้ามา 2 ตัว แล้วก็กาชาอาวุธมีอาวุธอันใหม่เข้ามา ซึ่งผมคิดว่าผู้เล่นเนี่ยน่าจะสามารถหาความสามารถของพวกอาวุธกับตัวละครได้อยู่แล้วล่ะ ไม่เกินความสามารถนะ รู้แค่ว่ามีตัวใหม่เข้ามา ผมว่าทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นอยู่แล้วล่ะ โดยที่ไม่ได้เข้ามาแค่ 2 ตัวนะครับ โดยต้นเดือนหน้าเนี่ยจะเข้ามาอีก 2 ตัวก็คือพี่จงหลี่เทพดินเรา แล้วก็น้องแมวถือกีตาร์ไฟนะ ก็เอาเป็นว่าใครถูกใจผู้ชายเนี่ยน่าจะเป่าแหกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นตู้ชายหล่อ 2 ตัวติดเลย ต่อมาเป็นระบบทดสอบพรสวรรค์นะครับ คือเป็นกิจกรรมนะครับ ช่วงนี้ให้เราเข้าไปเล่น โดยที่ก็จะสามารถเล่นชายกับน้องไดโอน่าเนี่ยได้ เผื่อใครอยากรู้ก่อนว่า เอ๊ะเล่นแล้วเนี่ยมันถูกใจเราแค่ไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะ โดยที่ผมก็แนะนำให้เข้าไปเล่นนะครับ เป็นกิจกรรมไปเก็บ พวกอุปกรณ์ทรัพยากรเล็กๆน้อยๆนะ โดยที่ให้เล่นครบ4ตัวเลย ก็ได้เล่นหญิงกวงกับไปดูด้วยนะ ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับ quest นะครับ โดย quest ที่เข้ามาเนี่ย อันแรกคุณจะต้องผ่านเกี่ยวกับ quest เทพเจ้าเมืองดินก่อนนะ ผ่านมาเรื่อยๆแหละครับ เดี๋ยวคุณก็จะได้ quest เองนะ ส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็น quest ตำนาน ซึ่งก็ต้องผ่าน quest ที่เป็น quest เทพเจ้าให้เสร็จก่อนถึงจะเล่นได้ ก็ไม่มีอะไร ต่อมาอันนี้สิ่งสำคัญก็คือ quest ตำนานนะครับ quest ตำนานเป็น quest ที่เราจะต้องเดินหาเองนะ ซึ่งเข้ามาใหม่ทั้งหมดเนี่ย7 quest โดยที่7 quest นี้เนี่ยจะอยู่ที่เมืองดินหรือเมืองท่าเรือหยี่ยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย6 quest ด้วยกัน โดยที่5 quest เนี่ยจะหาง่ายแค่เดินผ่านๆเนี่ยเจอแล้ว แต่มันจะมี NPC ตัวหนึ่งคือจะเป็นน้อง ซึ่งน้องเนี่ยจะเดินไปเดินมานะครับ ต้องเดินหานิดนึงนะ น้องจะอยู่เดินไปเดินมาแถวบริเวณนี้แหละครับ ก็จะสามารถหาได้ ทีนี้อีก quest หนึ่งอยู่ไหนนะ อีก quest หนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงวังชูอินเนี่ยแหละครับ ขอแค่คุณ warp มาเนี่ยคุณจะเจอ NPC quest เลยนะ หาไม่ยาก นี่ก็คือ7 quest ของ World Quest ใหม่ที่เข้ามานะครับ คุณอยากรู้ว่า คุณทำ quest อะไรข้ามอะไรตรงไหนไปหรือเปล่าเนี่ย คุณสามารถไปดูตรงไอ้ระบบชื่อเสียงของเมืองได้นะครับ เพราะว่าระบบชื่อเสียงของเมืองเนี่ยมันบอกถึง World Quest ทั้งหมด รวมถึงว่าคุณขาด World Quest อะไรด้วยนะ คุณสามารถเข้าไปเช็คที่ตัว NPC ได้เลยนะครับว่าคุณทำอะไรไม่ทำอะไรหรือเปล่า ไหนๆก็เดี๋ยวเราจะแวะไปตรง NPC ที่เป็นเกี่ยวกับระบบชื่อเสียงแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขอพูดถึงทริคเล็กๆน้อยๆเผื่อคนยังไม่รู้นะ หรือยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ เกี่ยวกับระบบชื่อเสียงด้วย โดยอย่างแรกเนี่ย อันนี้ก็คือเอาไว้เช็ค World Quest นะ ว่าคุณขาดอะไรหรือเปล่า ซึ่งผมทำครบหมดแล้ว ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับไอ้ quest คำขอของชาวเมืองนะครับที่จะแนะนำก็คือ quest คำขอของชาวเมืองเนี่ยสามารถรับทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดแล้วทำทีเดียวได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเสียเวลากดคลิกรับทีละอันแล้วทำทีละอันเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะแต่ quest ปราบปรามเป้าหมายอันนี้เริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะให้เราเลือก ระหว่างมอน3ตัวว่าจะเอาอันไหนซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณแข็งแกร่งเนี่ยยังไงก็เลือกอันดับสูงสุดแล้วกันนะเพราะมันจะได้ quest ค่าชื่อเสียงสูงสุดโดยที่พอคุณกดรับแล้วทำแล้วเนี่ย ก็ทำเสร็จแล้วมันก็จะรีกระดานใหม่เพราะฉะนั้นก็จะสามารถรับ quest นี้ได้แค่ทีละ quest เท่านั้นรวมถึงถ้าเกิดคุณทำถูกต้องเนี่ยก็คืออาทิตย์นึงเนี่ยคุณทำได้3รอบคุณก็จะได้300 EXP ของตัวค่าชื่อเสียงนะเพราะว่าก็พอเวลาคุณรีใหม่คุณก็เลือกระดับสูงสุดตลอดนั่นเองนะเอาละนี่ก็เป็นอะไรเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับชื่อเสียง อ๋อแล้วก็ต่อมานะครับเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมของน้องฟิชชี่ที่โดนประกาศมานะที่เป็นเกี่ยวกับเศษอุกกาบาตร่วงหล่นอันนั้นเนี่ยยังไม่เข้ามานะจะเข้ามาวันที่16หรือวันจันทร์เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไว้แล้วกันนะเราจะได้น้องฟิชชี่มาฟรีๆ1ตัว ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับอาหารที่โดนเพิ่มเข้ามาในเกม2อันนะครับ อันแรกเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่เมืองดินเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นร้านอาหารของ พี่เชฟของเรา ชื่อน่าจะชื่อร้านว่า วาเมียหรือเปล่า ผมโทษทีนะครับผมไม่แน่ใจเนี่ยครับร้านเนี่ยครับภัตตาคาร วัมเมียนอะไรสักอย่างเนี่ยครับก็จะมี รายการอาหารมาเพิ่มใหม่อันหนึ่งนะ โดนป้ายข้างทางอีกแล้วนี่นะครับเป็น quest อาหารอันนี้แล้วก็ quest อาหารอีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่ quest อาหารสิต้องบอกว่ารายการอาหารอีกอันหนึ่ง ที่โดนเพิ่มเข้ามานะครับจะอยู่ที่วังชูอินนะเดี๋ยวผมว่าไป แป๊บหนึ่งนะซึ่งของวังชูอินเนี่ยจะอยู่ที่ อาซอคนนี้แหละครับ อาซอที่เป็น เขาเรียกว่าเถ้าแก่ของวังชูอินนะอาหารอีกอันหนึ่งก็อยู่ที่นี่นะครับนี่เป็นรายการอาหาร2อย่างที่โดนเพิ่มเข้ามา อัปเดตนี้นะ ก็อย่าลืมมาซื้อแล้วกันต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Achievement นะครับ เผื่อบางคนเนี่ยชอบท้าทาย Achievement หรือความสำเร็จนะตอนนี้เนี่ย Achievement มีอันใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือผู้ท้าทายชุดที่2นะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันว่าคุณอยากจะทำอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับไอตัวป้ายนี้ก็ตลกดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับว่า quest ท้าทายอันใหม่ให้ทำอะไรบ้างนะต่อมาก็คือเขาเนี่ยจะมีวัตถุดิบให้เราเก็บเพิ่ม2อัน ซึ่งผมยังหาไม่เจอนะแต่สามารถกดเข้าไปที่วัสดุได้ผมไม่แน่ใจว่าเขา add เข้ามาในเกมหรือยังนะนั่นก็คือหน่อไม้กับไข่มุกนะครับผมยังหาที่เก็บไม่เจอนะเขาบอกว่ามันเป็นวัตถุดิบชนิดใหม่2อย่างที่โดนเพิ่มเข้ามาในเกมนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าหาได้หรือยัง รวมถึงตอนนี้เนี่ยมอนใหม่ที่เป็นมอนคนป่าแต่ว่ามีรูปร่างแปลกพิสดารเนี่ยโดนเพิ่มเข้ามาในเกมแล้วนะรูปภาพเป็นไงเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับแต่คนที่เจอเนี่ยเขาบอกว่าตีไปบางทีก็ไม่ได้ว่าจะการันตีของดีนะ ไม่ได้การันตีว่าจะตกของดีเสมอไป บางทีก็ตกของพวกแบบกระหล่ำอะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องไปเสาะแสวงหานะครับ ก็เดินตามแมปของเราทำภารกิจอะไรไปตามเรื่องตามราวก็ได้ครับ พบเจอก็ค่อยตี ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าตอนนี้มีการตั้งค่าที่ทนเพิ่มเข้ามา ก็คือเราสามารถเปลี่ยนปุ่มได้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยดีมากๆเลย ใครอยากเปลี่ยนปุ่มให้เข้ามืออะไรยังไงเนี่ย ตอนนี้สามารถเปลี่ยนได้แล้ว ต่อมาที่โดนเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเกี่ยวกับการแสดงผล ซึ่งโดนเพิ่มอันใหม่เข้ามาเนี่ยเยอะมากเลย ลองมาปรับดูนะครับว่ามีอะไรที่คุณอยากปรับไหมเพื่อให้การเล่นของคุณเนี่ย smooth ขึ้นนะต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นะตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดตัวละครเราใส่อยู่ มันจะแสดงไอคอนตัวละครขึ้นที่อุปกรณ์ชนิดนั้นๆนะ ก็คือทำให้เราสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นว่า อ๋อ ตัวละครเราใส่อุปกรณ์นี้อยู่ ไม่จำเป็นต้องคลิกเพื่อที่จะดูว่าตัวละครที่ใส่อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมแล้วนั่นเอง ก็ทำให้ผู้เล่นสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ตอนนี้เวลาคุณอัพอุปกรณ์นะครับ คุณสามารถดูรายละเอียดของอุปกรณ์ที่คุณจะอัพได้แล้ว เช่น ผมอยากเอาอันนี้ตีบวก ปกติแล้วเนี่ยเราคลิกมันก็แค่เพิ่มเข้ามาเลย แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราคลิกที่อุปกรณ์นั้นเนี่ย มันจะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับอุปกรณ์นั้นทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเป็นอุปกรณ์อะไรยังไงทำให้เราสามารถรู้ได้แล้วว่าอุปกรณ์ที่เราเอามาตีบวกเนี่ยมันคืออุปกรณ์อะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องกดเข้าออกเพื่อมาเช็ครายละเอียดอุปกรณ์แล้วนะ สามารถเอาอุปกรณ์มาตีบวกได้โดยแบบการแค่คลิกดูเฉยๆก็ได้แล้ว ถ้าไม่พอใจก็คลิกออกอะไรประมาณนั้น แล้วก็อุปกรณ์ตอนนี้เราสามารถล็อกอุปกรณ์ได้แล้ว โดยการใช้ตัวนี้นะครับ แม่กุญแจตรงนี้ ซึ่งสามารถล็อกอุปกรณ์ได้ ซึ่งเขาบอกว่าอุปกรณ์ที่โดนล็อกเนี่ยจะไม่สามารถนำไปใช้เพื่อเสริมพลังหรือขัดเกลาได้นะ ก็เป็นการเตือนเรานั่นเอง ก็เราสามารถคลิกไม่แสดงอีกเพื่อจะได้ไม่ต้องเตือนแล้วนะ ก็กดล็อกปิดออกได้ตามปกติเลย โดยอุปกรณ์ที่ล็อกเนี่ยก็จะมีไอคอนล็อกขึ้นด้วยข้างบน ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอตัวอาวุธนะครับ ตัวอาวุธเนี่ยณตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติผมกดเสริมพลังใช่ไหมแล้วผมกดเสริมพลังแล้วไอตัวอุปกรณ์ EXP เนี่ยที่เอามาเสริมเนี่ยมันเกิน คือเอาง่ายๆก็คือมันทะลุหลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเขียนประเภทแบบมี EXP คงเหลือเกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมลองกดเสริมพลังอะไรอย่างงี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าเนี่ยมันจะคืน ถ้าเกิดเราเสริมพลังแล้วมันเกิน มันจะคืนไอตัว EXP เป็นแร่กลับคืนมาให้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียดายแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณเสริมพลังแล้วมันเกินนะ มันจะชดเชยให้คุณเอง ต่อมาเป็นเกี่ยวกับการจัดทีมนะครับ คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรากดตั้งค่าทีมเนี่ย อย่างที่เห็นนะว่าตัวละครเราเนี่ยจะไม่มีปัญหาในการเลือกลงมาจัดทีมแล้ว คือถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยเราส่งตัวละครอันไหนสำรวจอยู่ เราจะไม่สามารถจัดตัวละครนั้นลงทีมได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว คือเอาตัวละครอะไรลงไปสำรวจ ก็สามารถเอาตัวละครนั้นลงมาเล่นตามปกติได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ มันควรจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นตัวละครที่มีบัฟพิเศษในการสำรวจเป็นตัวหลักเนี่ย งานนี้ก็อย่าหวังว่าตัวละครนั้นจะได้โซประสิทธิภาพในการแบบลดเวลาในการสำรวจเลยดีกว่า น่าจะโดนเอามาลงแบบเล่นเป็นหลักอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะ ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าปราบปรามนะครับ ในหน้าสมุดปราบปรามเนี่ยตอนนี้มีการเรียงมอนใหม่นะ คือต่อก่อนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นเมือง แต่ตอนนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นระดับแล้วนะครับ โดยธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นมอนที่ถ้าเกิดเวลาเราไปตีเนี่ย มันก็จะตกแต่พวกไอตัววัตถุดิบนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะ วัตถุดิบที่เอามาใช้อัพอาวุธอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดไประดับสูงเนี่ย นอกจากตกวัตถุดิบแล้ว สิ่งหนึ่งที่มันจะตกก็คือ artifact นั่นเองนะ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นบอส ก็จะเป็นพวกรูบิก world boss นั่นเองนะ ดอกไม้อะไรพวกนี้ ก็เป็นการแบ่งที่ทำให้ผู้เล่นสะดวกขึ้น ต่อมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป้นะครับ โดยเป้เนี่ย อันเก่ามันจะเป็นน้ำหนักถูกต้องไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว คือถ้าเป็นตัวอาวุธเนี่ยก็จะ 2,000 ช่องนะครับ คืออาวุธ 1 อันเนี่ยก็แทนช่องหนึ่งนะ ก็จะหมดปัญหาเรื่องใครน้ำหนักเต็มแล้วนะ ก็จะเปลี่ยนเป็นช่องก็มันเยอะขึ้นเยอะเลยนะ artifact ก็จะเป็น1,000ช่อง ส่วน 3 อันอันนี้จะใช้รวมกันนะครับ พวกไอเทมพัฒนาตัวละครอาหารแล้วก็วัสดุนะ 3 ช่องรวมกัน 2,000 ช่องนะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เยอะแล้วนะครับ 2,000 ช่อง ก็เรียกได้ว่าน่าจะทำให้ใครที่เป็นสายเก็บพวกทรัพยากรอะไรพวกนี้ พวกสายเดินฟาร์มเนี่ย น่าจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับน้ำหนักของเป้อีกแล้ว ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเรซินนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเรซินมันเปลี่ยนมาจากตัน 120 ก็เป็น 160 แล้ว แต่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วล่ะ ก็ทำให้เวลาคุณมาเล่นทีนึงเนี่ย มันก็ใช้เวลารีนานขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าเกมบ่อยนะครับ ในกรณีถ้าเกิดคุณไม่ค่อยว่างนะ แล้วก็ด้วยความที่เขารู้สึกว่า quest รายสัปดาห์อันนึงเนี่ยมันยากเกินไปนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัว quest รายสัปดาห์ในตัว Battle Pass นะ อันที่เปลี่ยนไปก็คือการใช้เรซินนั่นเอง อันเก่าเนี่ยมันจะเต็มได้ก็ต่อเมื่อมันครบ 1,600 แต้ม แต่ว่าอันใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็นแค่ 1,200 นะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้ไอตัวเรซินเนี้ยให้เต็มได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องกดใช้ไอตัวจันเซียวแล้ว ก็สามารถใช้เต็มได้นะครับ สุดท้ายเลยก็เป็นสิ่งที่ผมดันพูดข้ามไปเกี่ยวกับไอตู้กาชานะ คือตู้กาชาแบนเนอร์อันที่ 3 เนี่ย หลายคนเห็นเปลี่ยนจากดีลุกกับจีนมาเป็นรูป3ใบเถาวันนี้เนี่ย ก็คิดในใจว่า เอ้ย หรือว่ามันเปลี่ยนตู้หรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ตู้ยังคงเป็นตู้เดิมนะครับ rate ยังคงเป็น rate เดิม ข้อมูลในตู้ไม่เปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นนะครับ เขาแค่เปลี่ยนตัวแบนเนอร์หรือเปลี่ยนแค่ตัวภาพหน้าปกเฉยๆนะ ก็เรียกได้ว่าใครโดนล่อซื้อไปก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คือ rate อะไรเท่าเดิมตามปกติเลยนะ แค่เปลี่ยนหน้าปกเป็น3ใบเถาเฉยๆนะ จากดีลุกกับจีนนะครับ ส่วนอันที่เหลือเนี่ยสำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับการแก้บั๊กเนี่ยก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ประกาศเลยนะ ประกาศอันที่ 3 นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการแก้บั๊กตัวละครเยอะแยะมากมายนะ พวก monster พวกอะไรพวกนี้ เรียกว่า 30-40 ข้อเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ใครสนใจตัวละครไหนอยากเข้าไปอ่านก็ตามสบายเลยนะครับ เผื่อใครอยากรู้ว่าตอนนี้เขาแก้บั๊กอะไรไปบ้างนะ หรือเรามีบั๊กอะไรอยากแจ้งเพิ่มเติมที่รู้สึกว่าแจ้งไปแล้วเขายังไม่แก้หรือเปล่าหรือเขาแก้แล้วเนี่ยลองมาเช็คดูได้นะเอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของ patch 1.1 เป็นจุดสำคัญที่ผมอยากให้คุณโฟกัสไว้นะครับเอาละครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ